ครับเย็นวันที่ 19 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2565 ครับ สองห้องเมตร60 สนูเมตร60ใบหวาย15 มิล ลั่นทุ่งเลยครับ สายดันครับวันนี้ ทำนองตาดโตน ปล่อยเชือกไปประมาณ400 เมตร เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆวันนี้เลยตัวนี้ ขึ้นสูงมาก อย่ามีอะไรหักเด้อ ลั่นเลย อีกตัวหนึ่งของใครไม่รู้หมุนติ้วๆเลย ตาดโตนครับ วันนี้ลมแรงมากแต่ว่าช่วงเช้าๆลมหาย ลมเหลือเลข5เทสเดียวผ่าน สนู3 ปีแล้ว